อัปเดตล่าสุดพี่น้องเรื่องพายุโซนร้อนเซินกา มื้อนี้ 15 ตุลาคม 2565 ฝนกะหลายแฮงทั่วพื้นที่ของภาคอีสานของเฮาเนาะ มาอัปเดตกันเลยว่าพายุโซนร้อนเซินกานี้ได้ฮอดไสแล้ว อัปเดตล่าสุดพายุโซนร้อนเซินกาได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันแล้ว มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 16 องศาเหนือ ลองจิจูด 108 องศาตะวันออก พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห่างจากอำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีประมาณ 280 กิโลเมตร ส่งผลให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพฯ และปริมณฑล มีฝนเพิ่มขึ้น โดยจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ และมีลมแฮงในภาคอีสานของเฮาค่ะ สำหรับกรมอุตุนิยมวิทยา เพิ่นกะแจ้งมาฉบับที่ 7 เนาะ ว่าจังหวัดที่ให้ระมัดระวังฝนตกหนักและกะลมแฮง ได้แก่ สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี กะให้ระวังเรื่องฝนตกหนัก ฝนสะสม ลมแฮง อาจจะเฮ็ดให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้กี้ก็มาแจ้งส่ำนี้ หากมีเรดาร์ออกมาก็จะอัปเดตให้พี่ๆ น้องๆ ชาวภาคอีสานให้ได้รับฟัง สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย